สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยนะคะก็แบบ งงมากๆเลยอยู่ดีๆก็ได้เจ้าตัวนี้มา คือเราไป ได้ลูกแก้วฟรีมาใช่ไหม ลูกแก้วฟรีก็คือลูกแก้วสีชมพูชมพูใช่ไหม ซึ่งมันก็มี skin ใหม่เข้ามาก็คือผู้สงสาร หัวขโมยเป็น skin เงิน นั่นแหละแล้วเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราได้มาได้ยังไง คืออยู่ดีๆก็ได้มาเฉยเลยอะคือแบบงง ได้มาแบบเงงงงๆมากนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูกัน เดี๋ยวไปดูกันเลย เอาล่ะเอาล่ะ ก็มาเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเพื่อนๆเขาจะเล่นตัวอะไรกัน อุ้ยมีหัวขโมยเหมือนกันด้วย งั้นก็กดเตรียมพร้อมเลยจ้า งั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เริ่มเกมมาแล้ว นี่ไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้ชายเลยนะเนี่ย แต่เห็นได้ skin เงินก็ใช้ๆไปก่อนแล้วกันนะคะ มาปั่นกันดีกว่า โอ้ย หมอล้มไวมาก หมอล้มตรงไหนอะ อยู่ไหนอะเมื่อกี้ไม่ได้ทันสังเกต มัวแต่พูด <laughs> งั้นเดี๋ยวก็รอ อ๋อ หมออยู่ตรงข้างหน้าเราเลยนี่ ทำไมรู้สึกตอนนี้เหมือนเขาฮิตเล่นลีโอจัง แฮะ เห็น <gasps> มันเห็นเราแล้ว โอ้ my god โอ้ โอ้โห โอ้โห อีเก๋เอ้ย ทำไมไม่บอกกันก่อน ทำไมไม่บอกกันก่อน โอ้ย รอดแล้วนะคะ แต่ก็เจ็บมาเนาะ โอ้ย เดี๋ยวพังหุ่นก่อนดีกว่า โอ้ย หุ่นลีโอนี่มันน่ารำคาญมากเลยนะเนี่ย ไม่ค่อยชอบลีโอตรงที่ว่า หมอโดนจับนั่งอย่างแล้วเหรอ เอ้ย ปินเจ็ดแกไปช่วยก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ฉันเจ็บ เขามาแล้วเราเพิ่งเห็นเราเพิ่งสังเกต My God เราอาจจะจุกไม่เก่งนะคะ แต่ก็ช่างเถอะ ถ้าไม่ช่วยนี่คือเราจะตายไหมอะ Oh my god Oh my god Oh my god โอ้โหอีเพื่อน ช่วยไปต่อเลยช่วยไปต่อเลย ช่วยต่อเลยช่วยเดี๋ยวเรา เพื่อนไปจูไกลๆได้ไหมเราจะได้ใช้ perk ลุกเอง ฮัลโหลเพื่อน รอไปก่อน ฮัลโหลรอไปก่อน ไม่ต้องมารัก ไม่ต้องมารัก ไม่ต้องโอ้โห ฉันบอกว่าไม่ต้องมารักฉัน ฮัลโหลโอ๊ยตายเลย ไม่น่ามาฮิวกันเลย จะตายไวไม่ได้นะตอนนี้อุตส่าห์เอา skin เงินมาเล่นแล้วอะ จะหลุดแล้ว อีกนิดเดียวเองอะ อีกนิดเดียวจะหลุดแล้วขอบคุณเพื่อนขอบคุณ โอ๊ยพังไม้แป๊บ โอ๊ยไม่ไหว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 หนีก่อนหนีก่อน โอ๊ย โอเคหนีรอดแล้วแต่ว่าปั่นไปได้แค่เครื่องเดียวเองนะ ยังไม่ได้แตะเลย ไฟฉายยังไม่ได้ใช้ เอาไงดีอะทุกคน อ๋อทุกคน เอาไงดีอะเราควรไปช่วยเพื่อนไหมหรือเพื่อนจะดิ้นหลุด ตอนนี้ย่อยยับแน่ๆเลยอะ โอเคเพื่อนดิ้นหลุดแล้วจบ น่าจะปั่นนะ เล่นก็แบบ <sighs> เอ้าดิ้นหลุดแล้วก็ล้มโอ๊ย เดี๋ยวรอโดนจับนั่งเก้าอี้แล้วก็ค่อยไปช่วยเลยละกันนะ ถ้าเกิดสมมติว่าหัวนักบวชหญิงโดนก็หาหลุม แต่หลุมอยู่ไหนเรายังไม่รู้เลยนะคะ โห เราต้องไปช่วยเพื่อนนะ โอเค ไอปินเทสมัน ปินเทส โอ้ my god เดี๋ยวเราวิ่งไปช่วยเพื่อนทันไหมตอนนี้ ระหว่างที่มันกำลัง
เอ๊ะยายเดือนไม่ใช่ตัวฉันนั่นน่ะ
นั่นแหละค่ะ มา ทันไหมเนี่ยโอ้ยทันทันทัน ทันทันทัน
เดือน ยายเดือน
โอ้ย
ยายเดือนไม่ใช่ตัวสีชมพูคุณอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ตัวสีชมพูของคุณ
ทุกคน
ผ้าเช็ดตัว สีชมพูอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโทษที ค่ะเห็นแล้วค่ะอยู่บนเตียง ทำไมอ่ะทำไม
แล้วก็วิ่งไปช่วยเพื่อนเลยอย่างนี้
เธอทำอะไรอยู่ โอ้ เหรอคุณมันเมื่อกี้ก็ล้างซะจนข้างล่างจะ ด้วยเออเออเมื่อกี้คุณก็ล้างฮะของคุณ
ไม่ก็ตอนนี้เจ็บกันหมดเลยอะ สถานการณ์ตอนนี้แบบไม่ดีมากๆ โอ้โห แล้วมาล้างทำไม โอ้โห ชาร์จมาแต่ไกล อีกนิด โอ้โห ล้างไฟเข้ามา จุก จุก เหือ ไม่น่าเลยเรา ร่างไฟก็มา โอ้โห ลีโอมาไม่พอร่างไฟมาด้วยจบไป
เทล่าหยิบตัวให้ยายหน่อย เทล่าเอาไปซื้อตัวยายมา
โอ เคค่ะ
สีชมพูนั่นน่ะ
งั้นก็ เดี๋ยวเราก็
ตายละ หาซะ
ไม่รอดแน่ๆเลยตอนนี้ นักบวชหญิงก็ไม่รู้ว่า โอ้ เพื่อนมาช่วย โอ้ ขอบคุณ โอ้โห มันวาร์ปมาแน่ๆทุกคน มันวาร์ปมาแน่ๆ มันวาร์ปมาแน่ๆ อ๋อ เอาไงดีอะทุกคน ปั่น ไม่รอดแน่เลย เหลือกันอยู่แค่2คนเองอะ โอ้โห มันมาแล้ว แม่เจ้า อย่าบอกนะว่ามันไล่เรา <gasps> โอ๊ย ไม่ต้องมารักหนูขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องมารักหนูขนาดนั้นก็ได้ โอ้โห หลบแบบ ฉบับเถี่ยล่ะ ชาร์จก็ไม่โดน โอ้ย มัวแต่ส่องไฟไม่น่าเลยเรา ฉันไปก่อนละบายเพื่อนรัก อ่ะทำไมมันยืนอยู่นิ่งๆอะ อย่างนี้ก็ดิ้นได้สบายเลยอะดิ โอ้อะไรอะ มันขยับทำไมตัวนี้อะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว เอ้ย หลุดแล้ว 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 โอ้โห อีกนิดเดียวเองแม่เจ้า ไม่น่าเลยเรา โอ้โห โหดจังเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เรียกไม่ได้เพื่อน โอ้ยอะไรอ่ะ มันทำลายประตูเรา เราอุตส่าห์จะไปหาเพื่อนได้แล้วเชียว เราดิ้น โอ้โห ไม่รอดอะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาส่องเพื่อนที่เอา เพื่อนเอ๋ย เพื่อนน่าสงสารน่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเขาจะปล่อย ไม่ปล่อยอะทุกคน ดิ้นดิเพื่อน เพื่อนดิ้นก็มีโอกาสรอด อ้าย มันปล่อย คิดว่าปล่อยเพราะตอนแรกเห็นหมุน โอ้โห กดไลค์ให้ แต่คนนี้เราขอแอดนะคะ บ๊ายบายค่ะ